ยกของขึ้นรถนะคะ ไปอำเภอพิมายนะคะ คืนนี้เดินทางจ้ะ ร้อย ส่งนครราชสีมาอำเภอพิมายจ้า
มันใช้แค่นี้นี่ผมถอดหรอไหม อันนี้จริงๆเขาไว้กรอกน้ำมันเครื่อง เมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะ ไม่คนละแบบมันทำตายเลยทำตายตัวมันลำบาก เหมือน
ขนย้ายง่าย
คันอันนี้ง่าย นี่ เห็นไหม แหวน เห็นไหม ตัวนี้เราก็จะเป็นรูสไลด์เห็นไหมอาเนี่ยถอดออกก่อนนะ อันนี้เราเป็นนี่ ครับ นี่ ใส่นี่เลย นะ
ปั๊บ ใส่หันชัก
ที่หลังนะ นี่นิ้ว แล้วก็แขวน น็อตใส่
อันนี้ส่งพี่ไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ไม่ได้เลิกกันใช่ไหม แยกกันหากิน
อันนี้แถมให้
เก่งว่ะ
ตัวต่อล้อ2ตัว แล้วก็มอเล่ แล้วก็สายพาน3เส้น